สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอาแอน
สวัสดีค่
อ่า
สวัสดี
ะ
สวัสดี
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
เอ้า
เอามาทางไหนล่ะผู้นี้
มานะเอา
เอาติดรถมาในบ่มีหมู่
ทุกท่านกินข้าวน้ำกันครับผมกินข้าวน้ำกันครับ ตอนนี้เฮาอยู่ใส่ร้าน
ร้านอะไรนะ
ตำตุ๊ปู
ตำบอโนตำตุกปู
สาขา มหาสารคาม ปูตุ
อุปู
บ่แม่นตำตูซุ
ตำอึ้งยือ
ที่สารคามนะคะ ในเมืองสารคาม
ตูซุ
มื้อนี้ค่ะมาเบิ่งสุดเนาะอ่านมาน่ะ
แม่นครับ
เดี๋ยวถือโอกาสชวนพี่ๆมากินข้าวด้วยนะคะ
เอ่อ
ที่ร้าน กำลังสร้างไป
วันนี้บ่แม่นอ้าวคือมากินอีหยังคือมากินบะลุมบุมบัมแต่บ่แม่นเด้
คือมากินไก่แท้บ่แมน
แม่นบ่แม่นเด้
หาเบิ่งสูตร
มาเบิ่งชุดนะครับ อยากรู้ว่าชุดอะไร
อ๋อชุด
วันพรุ่งนี้คือกลุ่มปิดเนาะของพี่แบมนะครับฝากด้วยนะครบ
หนึ่งัร้อยสี่สิบเก้าบาท
แม่นครับฝากเป็น
นับถอยหลังอีกมือเดียวขึ้นเดียวอ่านมานาแกะเพลงละไป
ฮะเดี๋ยวเราไปเจอกันในกลุ่มปิดแน่นอนยังไม่ได้แกะเพลง
เออ เอ๊ะหนูหนูคือกันหนูคือกัน แต่แต่ต้องทำได้แหละ
อืม
เพราะว่าเป็น
ต้องทำได้
อีพี สุดท้ายก่อนที่เราจะเปิดฤดูกาลเนาะ
ใช่ครับ
อ่า
อีพี ส่งท้ายของรับเชิญนะครับ คือรับเชิญ
เซตเดิมแล้วก็เพิ่มมาอีกเยอะด้วย
ฝากติดตามนะครับ ว่าจะเป็นชู้อีหยังจะเป็นในการแสดงรูปแบบใดเนาะ
แต่บอกเลยว่าแบบ อี พี เนี้ยจัดเต็มกว่าทุก อี พี เนาะอายเพิ่งเพิ่งแบบบ่บอกดีกว่า
ตัวเขาอีกแล้ว
ว้าว
หลอกร้อน
ไม่ไม่ได้โกหกแต่ว่าอันนี้คือหนูกับพี่มานะแบบคิดวางแผนกันแบบว่าเต็มที่มาก
แสดงว่า
เต็มที่
อลังการแน่นอนค่ะ
แสดงว่าจัดเต็มกว่าทุก อี พี
นี่ก็มาดูชุดมาดูอะไร
อืม มีให้รุ่นพร้อมมีให้รุ่นพร้อม
แมน ค่าตัวห้าร้อยเช่าชุดห้าพัน
อืม
เนาะมากเนาะว่าต้องยึดหรือคือที่ไปนี่ไม่ใช่อะไร อยากจะสร้างผลงานกับแม่ๆได้ดู
อ่า
เราเราไม่ใช่คนที่เก่ง แต่เราไม่หยุดพัฒนาเนาะเอาคำนี้ก็แล้วกัน
อืม
ค่อยๆไป
ค่อยเป็นค่อยไปนั่นครับต้องค่อยเป็นค่อยไปเพราะว่าสิ้นเดือนก็ต้องค่ารถงวดรถงวดล่ากับว่ากันไปน้อง
แม่
อืม
มานะนี่แม่
เอาให้น้องมาแพงมาใส่เนี่ย
เอาอย่าว่าจัดหรอ
เดือนละร้อยต่างคนก็ต่างมีภาระชิ้นช่วงนี้ปิดวงเนาะอีอย่างที่มันแบบว่าเพราะว่าเป็นเงินเป็นทองได้หาเฮ็ดงานที่อย่างเขาก็รับไว้ก่อนได้น้อยได้หลายบ่ต้องเกี่ยง
แม่ แม่นได้หน่อยได้หลายไว้ที่หลังเพื่อความสุขเออของพ่อแม่เอฟซี
ก็สะสมไปเรื่อยๆนั่นแหละ
ตัดชุดไปแล้วตอนนี้ตัดไว้แล้ว ตัดเวลาชุดล้อไม่แม่ใจเท่านั้นตัว
นะน้องแฮงก็ตัดไปแล้วแปดจุดเอาถ้าพ่อพอใจ
เอา เออ
บอกเลย
เว้าเล่นตื้อๆแล้วฮะได้อีลีกาออกตอนนั้นแล้วเล่นเอาหัว
เออ คือว่าเป็นเนาะโอ้
เอาโอ้ยอยากให้ลูกใส่ชุดงามๆดีก็จัดเลยลูกตัวแม่ตะพอเอ้ย
แต่บอกว่า
อืม
ประกาศทายว่าอย่าบ่ฮอดแปดนาที
ฤดูกาลนี้น้องฮักแพงกับพี่มานะตัดชุดคู่
เอาทายไปเรื่อยๆแล้ว
เอ้า
ตัดชุดเพชรคู่แต่ว่าบ่บอกว่าอาจจะมีอย่างคู่หรือเปล่าแต่ที่แน่ๆคือชุดคู่แน่นอนค่ะชุดเพชรคู่
บ่ครบแปดนาที
น่น
แสดังว่ามันต้องมีอะไรแน่นอนเพราะฉะนั้น
มีอะไรแบบคู่ๆให้ได้รุ่นอีกแล้ว
ต้องติดตามนะคะสาวน้อยลำเพลินโชว์ฤดูกาลที่สอง
ใช่ครับ ฝากด้วยครับ
ตอนนี้กำลังเข้มข้นกับแดนเนาะแดนเราก็แบบว่า
แดนเรากำลังจะมา
เต็มเวทีแน่นอน
เป็นตะว้าวแท้
ล่นค่ะ
หล่นเวทีแท้
เป็นตะว้าวแท้โอ้ได้ยินได้ยินว่า
เดี๋ยวเอ่อ
สิขยายเวทีออกอีกกันบ่
เพราะว่า
ๆเฮ้ย
วันเพราะว่าสิ้นเดือนน้องมานะก็ก็มีงานเหมือนกันช่องเจ็ด
นั่น อ๋อ
อ๋ออีหยัง
ฮะขับรถผ่านช่องเจ็ดไง
อ๋อ
ไปรับยา
<laughs> พอดีไปแถวนั้นเลยขับรถผ่านช่องเจ็ดผ่านคือจะไปผ่านช่องเจ็ดมาไง
อย่าบอกด้วยว่าแค่ไปถ่ายรูปแล้วก็ขึ้นรถ
แมน ก็ฝากติดตามด้วยเดี๋ยวกำลังจะ on air อีกนะครับทางช่องวัน นี่ก็ผ่านช่องวันมาแล้ว
นั่น
ขับรถผ่าน
อืมเอาเถอะเอาเลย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 
เอาหมูกว่าหา หมูกว่าหาโอ๊ย
บ่หัวจักมองหัวแล้วบ่
หัวไอเนี่ย
ฮอดบ่ฮอดมองหัวแล้วบ่
หัวเออหอดแล้วหัว หัวตัวนี้
เสียงหัวแต่ละคน
เดี๋ยวคลิปนี้หนูไปตัดต่อเอง ไปตัดต่อเองเป็นตะมวน
ตัดทีมมากันอ่ะ
เป็นตะมวนแหมตัดต่อเอง
เป็นจังไหนต้องเอาเสียงหัวใส่น้ำบอก
ออดมองหัวแล้วปลุกเลยเด้อ
ใช่พูดหมดแล้ว
น้ำบอก
เออ เออคนหน่อยจะไปตัดต่อเดี๋ยวจะเอาเฮ็ดสิเฮ็ดคลิปแบบว่ามีเอฟเฟกต์ใส่เออ
ยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์ประมาณนั้นล่ะ
เปิดคลิปกันให้อยากให้
เด้ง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 ดิ
โอ้ยแม่เอ้ยนั่นล่ะบอค่ะ
มีความสุขกับสุขสุขคน
แม่ค่ะเสร็จหรือยัง
คนหน่อยหิวข้าว
หิวข้าว
คนน้อยหิวข้าว
อ้าวคุณท่านต่ำเลย
ระหว่างรอระหว่างรอไอ้เจ้าของร้านนะครับเจ้าของร้านชุดเออ
วันนี้น้องมานะกับน้องมากับน้องอาแพงมาดูชุดนะครับอุ้ยคือเต็มที่มากนะครับ
เอาใหม่ไว้เปิดคลิปไปฉันใหม่เนี่ย
ลากพี่มาด้วย
เออเห็นนั่นเห็นแม่แม่
หนึ่งสองสามสวัสดีค่ะ
เห็นแม่ผู้หนึ่งถามมาอยู่เด้ว่าเขากลุ่มปิดจังไดพะนะ
อืม
ทักไปที่แฟนเพจแบมธนวัฒน์แฟนเพจค่ะเพจพี่แบมเนาะ
อืม
ใช่ครับ
แบมธนวัฒน์แฟนเพจ
ก็จะมีลิงก์กัน
ใช่
เข้าไปทักถามรายละเอียดได้เลยเขาก็จะส่งลิงก์ให้เรามีหน้าที่แบบซื้อบัตรโอนเงิน
เนาะ อ๋อ
คุณแม่โอนเงินปุ๊บเข้ากลุ่มปั๊บเลย
ไม่แพงเนาะพี่มานะหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาท
ไม่แพงไม่แพงไม่แพง
คุ้มคุ้มแน่นอนเยอะมากศิลปินเยอะแยะครับ
คุ้มแน่นอนครับแน่นอน
แน่นอนแน่นอนอีดีอีพี่นี่พอเบิ่งได้มานะก็น้องท้องแท้จะได้เป็นอีอย่างอีพี่นี่เอ้า
นั่น
มีลุ้นนะคะแน่นอน
จะเป็นว่าเป็นแล้วได้เป็นต้นไม้เนาะ
อืม
ในฉากไง
คอยมองหัวเราหรอ
อ่ะ ได้ให้เอฟซีเขาหัวเอา
แพ้แล้ว
อะไร
เสียงกานะ
กา
เสียงกานะ
บรรยากาศนะครับบรรยากาศในร้านนะครับร้านตุ๊ปุ๊นี่ร้านตำตุ๊ปุ๊
ตาม
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปไป
ร้านตำตุ๊ปุ๊นี่ตุ๊
เราก็ลง
ครับ
ปุ๊
เมื่อไหร่เราจะได้กิน
เดี๋ยวก็ได้กินใจเย็น
ดอกเขาได้ยินเสียงขวดโคกแล้วตอนนี้
เออได้ยินเสียงขวดโคกหิวแล้ว
ดีเลยครับไป
บอกว่านี่นะครับตุ๊ปุ๊สมซื่อเลยครับเบิ่งแก้วน้ำกับตุ๊ปุ๊ได้นั่นไงวะ
อืม
แต่หักคักแก้วน้ำนั่นกับตุ๊ปุ๊นั่นเนาะ
คนนั่งกินกับตุ๊ปูอะเนาะ
ตุสุ
พันลงพันลงพันอยู่ไหนอุ้ยแม่อยู่นี่
นั่นนั่นนั่น
ยังอ่ะ
อ่ะ
ยัง
ตรงนี้ยัง ตัวตัวยังก็บ่เอาหรอก นี่ไงเราไปของนำกินหาขันมันตรงตรงเอาอยู่ดีตัวขัน อีหลีนะเอาขันอยู่ใส่กันไปเอาอยู่ดีตัวนี้นะแม่แล้วบอกว่าอีหลีแม่น้องแม่
ไอ้มาแล้วมาแล้ว
มาอุ้ยใหญ่
โอ้ย
เยอะจัง
บาดเนี่ยอู้
อยากกินตำกุ้งสดไง
หับวันนี้หับวันนี้เก่ง
ใช่มันมีสดแล้วก็
มาครับตำปูทุ
เอา
อุ้ยเอาสดมาทั้งนี้จ้าเอา
อันนี้สดอันนี้สด
อันเดียวกันนะ
ดีสด
เอาหนูกินสุกล่ะ
เออก็
ยื้อเอาเอา
ค่อยๆแมน ตรงกลางพอดี
เอ๊ะ
อื ม
ให้คอย
นี่นะคร
ว่าถ่ายหน้าปกไหมั
บ
นะ
ถ่ายหน้าปกปะ
เอาเราเลย
ถ่ายหน้าปกคือ คือเอาคนละถ่ายหน้าปกถ่ายหน้าปกคลิป
ไม่เอาแล้ว จะถ่ายถ่ายอันแบบนี้แหละถ่ายแบบนี้
ป้าคือขาดใหญ่ค่ะ
ถาดยังไงเลย เอาหน้าปกแต่น้องผู้ละยกผู้ละจาน นะอันหนึ่งจองจับ
อย่าให้นางยกมันสิบ่ได้กิน
นี่เอา
ปึ้ง
กันนั่งยกไปสิคิดไว้บ่
แม่น
ขอกินก่อน
พี่อนุญาตครับ
เอาซิมเบิ้งซิมเบิ้งซิมเบิ้ง
แต่เดินซื่อๆกันของขาเจ้าของเนี่ย
อืมแต่เสียบแบบไง
ไปได้ ไปได้เสียปะ
ครับ
เสียบ
อ๋อแซ่บ
ยังอย่างแบบนี้
ทั้งหลาย แซ่บ กินแม่อ้ายกินแม่
กินดูพี่พี่กินเลย
มีแต่คนเล่นโทรศัพท์
กินไก่เด้อ ฮะ กินไก่เด้อครับ เป็นยังก็ได้บ้าง กินเลย โอ้หาเลยเอ้ย
ควันมองหัวเหรอวะ
หัวจะว่าหัวตับรับใหม่เท่านี้ก็ได้บ่เคยหัวไปแล้วบ่ได้จากไหน จัด
เอาไปคนเดียวนี่
อืมไม่เหตุผล
เรือสามตำ
เอามาอีกแล้ว
เอามาค่ะ
แม่ชอบลูกเลย
เอามากินอ้ามกิน
นะ
ดึกโม
ขออนุญาตพ่อแม่กินข้าวกันนะครับผม คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ กินข้าวน้ำกันครับผมสวัสดีครับ
โอ้ย